ปกติอะเดียเป็นคนที่ไม่ค่อยกินวิตามินเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากกินนะอยากกินมากเลยค่ะ แต่ว่าซื้อมาทีไรเนี่ยลืมกินตลอด มีใครเป็นแบบเดียไหมเดียเป็นตลอดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเดียรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอมากเลยค่ะ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวเป็นหวัดนะคะ3วันดี4วันไข้แบบเนี้ยตลอดเลย ก็เลยไปถาม ChatGPT แล้วเขาก็บอกว่าให้เดียลองกินวิตามินซีดูซิเดียก็เลยลองทำ challenge กับตัวเองนะคะ ตั้งใจกินวิตามินซีแบบติดต่อกันนะคะอุ้ยเหลือ 5 เม็ดสุดท้ายแล้วอะแล้วเดียจะบอกว่าตั้งแต่กินน้องมานะคะเดียรู้สึกว่าร่างกายเดียแข็งแรงขึ้นอะยังไม่ป่วยเลยมั้งแล้วก็รู้สึกว่าผิวอะเฮ้ยมันแลดูกระจ่างใสขึ้นด้วยแหม เดียเลือกกินตัวนี้เลยค่ะ วิตามินซีของแบรนด์ reelc ที่ให้มาถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ที่เลือกกินตัวนี้เพราะว่าส่วนผสมเขาอะมันครบจบในเม็ดเดียวจะรวมวิตามินถึง 3 ชนิดใน 1 เม็ดทำให้เรานะคะ ได้สรรพคุณแบบคูณ 3 ไปเลย ก็จะมาช่วยทั้ง boost ผิวให้ดูกระจ่างใส แล้วก็ลดความหมองคล้ำหน้าที่ดูโทรมๆก็จะดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะมาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแรงแบบไม่ป่วยง่ายค่ะ แถมตัวนี้นะคะเขายังเป็นสูตรแบบไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารด้วยค่ะ อย่างเวลาที่เดียกินนะคะเดียจะกินช่วงเช้าหลังอาหาร แล้วก็ตามด้วยกินน้ำเยอะๆ เพื่อให้วิตามินซีนะคะ ดูดซึมไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็เผื่อเพื่อนๆนะคะกำลังมองหา item ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสสุขภาพดีจากภายในได้ทั้ง boost ภูมิแล้วก็ boost ผิวเนี่ยนะคะ แนะนำวิตามินซีของแบรนด์ reelc เลยค่ะ วิตามินซีตัวจริงอ่ะก็ต้อง reelc หรือเปล่า นี่เดี๋ยวเดียก็ต้องสั่งใน Shopee ต่อนะ เพราะว่าใกล้หมดแล้วเราก็จะได้ boost ผิว boost ภูมิติดต่อกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นวิตามินซีที่ราคาคือน่ารักมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวเดียแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะ ต่อไปนี้นะคะเดียสัญญากับตัวเองแล้วค่ะว่าเดียจะไม่ลืมกินวิตามินแล้ว โดยเฉพาะวิตามินซีของแบรนด์ reelc นะคะ น้องเขาช่วยจริงๆค่ะ